สวัสดีครับทุกๆท่าน กราบนมัสการครับผมนมัสเตทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีตอนเย็นนะครับ Good evening ครับ for everyone ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวนะครับ รับพัสดุต้นไม้บอนไซมะขามจาก แม่ค้านะครับ เป็นครั้งแรกที่แอดมินได้รับแล้วมันรู้สึก โอเคดีเนาะ แพ็กเกจเขาดูดี เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้กับแม่ค้านะครับ แม่ค้าก็จะติดมาลักษณะนี้ก็เขียนชื่อนามสกุลเรา address นะครับ my address ก็ส่ง by EMS นะครับ Thailand Post นั่นเองครับ EMS แม่ค้าก็จะแพ็กเกจจิ้งมาแบบนี้ครับ มาตั้ง 4 มุมนะครับ ใช้ตะกร้านะครับ เป็นรีไซเคิลก็ได้ ครับ หรือจะใช้เป็น นี่เองครับ หน้าตา เมื่อแกะป้ายชื่อออกมาแล้ว หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ท่านเห็นไหมครับ อ๋อ ต้นไม้สวยอยู่ในสภาพสมบูรณ์ โอเคไหม คือต้นไม้ไม่เหี่ยวเฉานั่นเองครับ อันนี้ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดกี่วันเอ่ย ลองคำนวณสิ2 วัน 3 วัน ประมาณ 3 วันครับ 2-3 วัน ต้นไม้ก็อยู่ในสภาพดี เห็นไหมครับ ก็จะมีการแพคเกจจิ้งห่อหุ้มไว้ดีมากครับ ก็คือ มัดไว้นั่นเองครับ มัดไว้อีกด้านหนึ่ง แล้วก็จะมีการห่อหุ้มกระถาง ไว้ด้วยฟอยล์ด้วย แผ่นพลาสติกครับ เห็นไหมครับ กันดินออกครับ ก็โอเคครับ อันนี้เป็น ครั้งที่2ที่ แอดมินได้ลองทดลองสั่งซื้อมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะนำออกมาไว้ข้างนอกก่อน ตะกร้าเข่งนี้เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ปลูกต้นไม้อย่างอื่นได้นะครับทุกท่าน ถ้าเราใช้กระดาษกล่องลังก็เราคิดว่า มันก็น่าจะราคาเท่ากัน แต่ว่ากระดาษเรา ก็ต้องทิ้งอะครับ ไม่ทิ้งก็ต้องขาย แต่ว่าเราก็คงกว่าจะเก็บได้ขายก็คงจะเปื่อยทิ้งพอดีครับ แล้วว่าแบบนี้ก็ดีนะ เราเอาไปปลูกต้นไม้ เอาไปประยุกต์ทำอย่างอื่นได้ครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตทำการ ตัดก่อนนะครับ ตัดเชือกฟาง เห็นไหมครับ แพคเกจจิ้งดีครับ ก็จะมาลักษณะนี้ อันนี้ต้นก็น่าจะประมาณปีกว่าๆนะครับ เป็นไม้ดัดมาแล้ว ใส่ลวดมาแล้วครับ ลวดประมาณเบอร์2.5 เบอร์2หรือ2.5ครับ น่าจะประมาณเบอร์นี้ครับ ก็จะทำการดัดมาแล้ว ราคาต้นหนึ่งก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ต้นละประมาณ100 100กับ10 บาทครับผม ค่าจัดส่งด่วนก็ประมาณ100หรือ70 บาทครับผม ก็ส่งมาไวเหมือนกันนะครับผมครับ ลองหาซื้อตามเว็บไซต์ดูนะครับ ตอนนี้แอดมินก็กำลังจะทำ เจ้า กิจการที่ชื่อว่า ZPH Tamarind Bonsai นะครับ ก็กำลังจะ ทำโปรเจกต์นี้อยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นรูปร่างได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าแอดมินก็ทุนน้อยเนาะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราค่อยๆค่อนข้างจะอยู่ในช่วงของการศึกษาด้วย เรียนรู้ไปด้วยครับ เราก็จะทำการแกะพลาสติกออกนะครับ ท่านจะเปลี่ยนกระถางก็ได้ หรือ จะเอาไว้ที่กระถางนี้ก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้เราจะนำเข่งไปรียูสนะครับ ไปใช้งานอย่างอื่นนะครับ ขออนุญาตใช้เป็นกรรไกรตัดนะครับ นี่ครับ ก็เป็นการห่อหุ้มมาค่อนข้างดีนะครับ เป็นการป้องกันหน้าดินตรงนี้มันไหลออกนั่นเองครับ รวดเร็วทันใจครับ การบริการของแม่ค้าก็ โอเค สอบถามเราทุกรอบว่าสินค้าเป็นยังไงบ้าง ถึงไหนแล้ว ส่งหรือที่พัสดุมาให้เราดีครับ ครับ ก็เลือกใช้บริการเอานะครับ ลองแชทสอบถาม คุยเบื้องต้นดู อันนี้แอดมินก็ ขอมารีวิวเครดิตให้กับแม่ค้า Tamarind Bonsai นะครับ ก็โอเคครับ ทำผลงานออกมาได้ดีครับ โอเค เผื่อได้เป็นลูกค้ากันอีก ได้อุดหนุนกันในครั้งต่อไปนะครับ ก็หาเพาะเมล็ดพันธุ์แบบนี้ไว้ให้เยอะๆนะครับ แอดมินก็จะหาทยอยซื้อตอนนี้ เราก็เป็นในช่วง stay home เราก็หากิจกรรมทำนู่นนี่นั่นนะครับผม ที่ดินเราก็ยังไม่มีเยอะหรอกสำหรับทำการเกษตร เราก็แค่ทดลองเป็นเบสิกนะครับผม เพื่อเราตกงาน ตอนนี้ก็ตกอยู่แล้วครับผม ทำอะไรก็ยังไม่รุ่งสักทีเนาะ โอเคครับ แอดมินก็จะค่อยทยอยเปิดกระถางออกมา นำพลาสติกออกมา ดินที่เหลืออย่าทิ้งนะครับ นำเทใส่เข้าไปครับ ไม่ใช่ขี้เหนียวนะครับ เหนียวเลยแหละครับ เห็นไหมครับ สวยไหมครับ หน้าตาสวยครับ ดินหล่นก็ไม่ได้ครับ ต้องเก็บให้หมด ขี้เหนียวครับ <laughs> อันนี้เหลือก็จะไป เอาไปเก็บไปรียูสไปใช้ใหม่นั่นเองครับ ช่วงนี้ไม่ได้ครับผม ช่วงนี้ข้าวยากหมากแพง ทำอะไรก็ต้องเซฟที่สุด สวยไหมครับทุกท่าน ต้นมะขามเป็นต้นไม้มงคลนะครับ ชื่อก็ขาม ทำให้ชอบนิยม คนไทยชอบนิยมนำไปปลูกไว้หน้าบ้าน เพื่อให้ผู้คนเกรงขามนั่นเองครับ ชื่อก็บ่งบอกแล้วว่าขามนะครับผม ต้นมะขามเป็นต้นไม้ ที่ ทนนะครับ มีความทนสูง อยู่ได้เป็นร้อยปีเชียวนะครับ ครับ แล้วก็การดัดของเขาเห็นไหมครับ ดัดง่าย เป็นต้นไม้ที่เหนียวครับ แตกต่างจาก ถ้า Bonsai ตัวอื่น น่าจะไม่เหนียวขนาดนี้ครับ แอดมินคิดว่าแทมเบอรีนอ่ะ มันค่อนข้างเหนียวเลยแหละ ค่อนข้างเลยครับ คุณจะดัดไปทรงไหนก็ได้เห็นไหม ผมดักซ้ายครับขวา ให้มันไปตามลูกทรงเห็นไหมครับ มันก็ไปของมันเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ เราก็พยายาม ดัดไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับ เป็นไม้ที่ดัดมาตั้งแต่เล็ก แล้วมันจะ เขาเรียกว่าอะไรอะครับ ไม้ที่ดัดมาเล็กๆอะทุกท่านครับ ไม้ที่ดัดมาเล็กๆมันก็จะ ง่ายต่อการดัดตอนที่มันโตขึ้นมานั่นเองครับ ครับสำหรับวันนี้แอดมินช่อง ZPH Channel ก็ขอจบคลิปใน EP นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ในการรีวิวให้กับแม่ค้านะครับ แม่ค้าออนไลน์ต้น Tamarind ต้นมะขามบอนไซนั่นเองครับ ขอบคุณที่ส่งมาให้เรานะครับ ดูแลต่อไปครับ เป็นคนรัก มะขามมากครับ ตอนนี้แอดมินก็ฝึกทำหลายอย่างครับ ช่วง stay at home นะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้ออกไปไหนครับ ก็ยังเป็นคนรักธรรมชาติครับ เป็นคนรักเด็กด้วยครับ โอเคนะครับ ทุกๆท่าน สวัสดีครับ แล้วพบกันใน EP ต่อไปครับกราบนมัสการครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและกดไลค์ กด Subscribe กดถูกใจแชร์ให้กับแอดมินด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ รักษาสุขภาพนะครับในช่วงนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ